ยอดนี้ยัง โป๊ะหูนี่โป๊ะแบบ สวัสดีค่ะ เจอกับ Waruta อีกแล้วค่ะ วันนี้ ก็ยังเป็นบรรยากาศแบบเดิมๆ อยู่ริมแม่น้ำรัวในเมืองเอสเซนประเทศเยอรมันค่ะ หลังจากที่ Waruta ได้ทำผักบุ้งฝรั่งไปแล้วนะคะ แล้วก็มีน้องๆก็ถามมาว่า ผักบุ้งฝรั่งนี่สามารถนำมาผัดได้ไหมคะ แล้วเมื่อผัดแล้วจะมีรสชาติแบบไหน วันนี้ Waruta ก็จะพาไปเก็บผักบุ้งฝรั่งนะคะ จะพาไปดูสถานที่ที่เขายังไม่ ใหญ่โตจนไม่สามารถรับประทานได้จะมองหาสถานที่ที่พอจะเก็บมารับประทานได้นะคะ เพราะว่าในบริเวณริมแม่น้ำรัวนี่นะคะ ทุกที่ จะเต็มไปด้วยผักบุ้งฝรั่งเยอะมากๆเลยนะคะ เยอะมากๆจริงๆ ฉะนั้น วันนี้ Waruta จะพาน้องๆและท่านผู้ชมทุกๆท่านไปเก็บผักบุ้งฝรั่งด้วยกัน แล้วจะนำมาผัดและลองมานั่งชิมกันดูนะคะว่าเมื่อผัดแล้วรสชาติเขาจะเป็นแบบไหน เพราะปกติแล้ว Waruta ก็จะพาไปยำไปแกงส้มแล้วก็ ไปทำแกงเตโพนะคะ วันนี้จะเก็บไปผัดกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ เห็นไหมคะเต็มไปหมดเลย ยอดอ่อนๆก็ยังคงมีเห็นไหมคะ เก็บเลยค่ะ โป๊ะเห็นได้ยินไหมคะ เต็มไปหมดเลยค่ะอุ้ยเดี๋ยวเข้าไปข้างในดีกว่า โอ้โหผักบุ้งฝรั่งโอ้โหนี่ยอดสูง Waruta ขอเก็บ ยอดสูงคงไม่ดังโป๊ะ ไอ้นี่ก็ไม่โป๊ะเห็นไหมคะ โอ้โห นี่ก็ยังพอสูงขนาดนี้นะคะ ถ้ายอดเขายังยอดอ่อนขนาดนี้ก็สามารถยังนำไปรับประทานได้นะคะ เห็นเขาอยู่ริมน้ำไหมคะ โอ้โหอยู่ริมน้ำกับบรรยากาศสบายสบายวารุตาเอายอดนี้ค่ะ เห็นยอดนี้ไหมคะ นี่ยอดนี้อย่าง โป๊ะหูนี่โป๊ะแบบ กรอบแน่นมากเลยอ่ะ ดูยอดนี้ยอดนี้ยอดนี้ก็อย่างน่าทานค่ะ โป๊ะโป๊ะเลยค่ะ อุ้ย นี่ค่ะนี่ค่ะ ผักบุ้งฝรั่งก่อนที่จะสายเกินไปเราก็ยังมีได้กินนะคะ อันนี้อีกอันนึง โอ้ย ยา ตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นทุกครั้งที่เห็นผักบุ้งฝรั่งดูความเติบโตความยิ่งใหญ่ของเขานะคะ เดี๋ยวลองหาอีกบ้องอุ้ยบ้องนี้บ้องนี้ บ้องนี้ ก็อย่างนะ ฐานขอเลยค่ะขอเลย ขอเลยเห็นไหมคะ ขอเลยค่ะจะเอาไปผัด ดูดูนู่นดูนี่ เขาอยู่ริมน้ำเลยล่ะค่ะดูบรรยากาศริมน้ำกับผักบุ้งฝรั่งโอ้โหลมพัดเบาๆสดชื่นมากๆเลยค่ะ นี่แหละค่ะผักบุ้งฝรั่งหมดเลยค่ะ อยู่ริมน้ำโหสุดแสนจะสดชื่นมากๆเลยค่ะเดี๋ยวรุตาเก็บมุมนี้นิดนึงค่ะ เห็นยอดอ่อนๆอยู่ เห็นไหมคะ นี่อ่อนๆนี่เอาต้นนี้เลย ต้นนี้เลย โครโอ้โหโครโครค่ะโคร เห็นไหมคะ นี่ต้นนี้เลยค่ะ ต้นนี้เลย บรรยากาศวันนี้สุดแสนจะสดชื่นมากๆเลยค่ะ เดี๋ยววรุตาจะไปเก็บผักบุ้งฝรั่งอีกมุมนู้นอีกหน่อยค่ะ วันนี้เดินชมบรรยากาศกันแบบสบายๆในริมแม่น้ำรัวกันไปด้วยกันนะคะ สุดแสนจะชื่นมากๆเลยค่ะ หลังจากที่ฝนตกมา3 อาทิตย์ติดต่อกันเลยค่ะ มามุมนี้ค่ะ เดี๋ยววรุตาจะมองหาต้นอ่อนๆนี่ค่ะ วรุตาเจอต้นอ่อนอีกแล้วค่ะ นี้ ก็เปาะโผล่ได้ค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวจะนำไปผัดค่ะ ไปกันต่อเลยค่ะ เห็นไหมคะ ฝั่งนี้เขาก็เริ่มโตกันเกือบจะไปหมดแล้วค่ะ เดี๋ยววรุตาเอายอดอ่อนๆแบบนี้ลองไปผัดดูนะคะ นี่เห็นไหมคะ นี่ ไอ้กิ่งนี้ก็สวยค่ะ หักโปรหักโปร โอ้ยอันนี้ก็น่าค่ะ โอ้ยเห็นไหมคะต้นนี้ ก็ โอ้ยนี่เพื่อนๆดูยอดนี้ แบบนี้ก็ยังพอทานได้นะคะ สามารถนำไปทานได้นะคะ นี่ก็ นี่อีกหน่อยนึง นี่ค่ะ โหดูมุมนู้น สุดยอดมากๆเลยค่ะ เก็บก่อนเก็บก่อน ไปเดินกันต่อลุยกันต่อเลยค่ะสำหรับเก็บผักบุ้งฝรั่งวันนี้ว่าจะนำไปผัดให้น้องๆเขาดูนะคะว่าเมื่อผักบุ้งฝรั่งผัดแล้วนี่เขาจะออก มารสชาติเป็นแบบไหนคะ ริมแม่น้ำรัวตอนนี้ค่ะ โอ้ยเห็นต้นสะเดาฝรั่งลู่ลมโอ้โหสวยมากๆเลยค่ะสะเดาฝรั่งต้นนี้ นี่คือต้นของสะเดาฝรั่งนะคะสะเดาฝรั่ง สะเดาฝรั่งไม่ใช่ไม้ล้มลุกนะคะเพื่อนๆจำเอาไว้นะคะเขาเป็นไม้ยืนต้นค่ะนี่คือยอดของสะเดาฝรั่งวันนี้มีแถมนิดนึงค่ะนี่คือสะเดาฝรั่งนะคะ ไปกันต่อเลยค่ะ ไปเก็บผักบุ้งฝรั่งต่อเลยนะคะ อยู่ริมแม่น้ำไม่ว่าตอนไหนรู้สึกสบายใจทุกครั้งเลยค่ะริมแม่น้ำรัวค่ะ โอ้ยมุมนี้ยังพอเก็บได้ค่ะ เห็นไหมคะ นี่เห็นไหม โอ้ยเดี๋ยวลองเก็บโป๊ะ สุดยอดมากๆ เห็นบ้องเขาไหมคะ โอ้แบบ อย่างใหญ่อย่างใหญ่อย่างใหญ่ โอ้ยดูมุมนู้นมุมนู้นนี่ เห็นไหมคะ โอ้ยหักโปร อยู่ใกล้ตำแยฝรั่งเฮ้ยหักโปรหักโปรค่ะ เห็นไหมคะ สุดยอดมากๆเลยค่ะ ผักบุ้งฝรั่งนะคะ สำหรับวันนี้วารุตาก็ต้องจบวิดีโอในการเก็บผักบุ้งฝรั่ง เพื่อที่จะนำไปผัดลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ยังไงก็ ย้ำทุกครั้งนะคะ ไม่แน่ใจไม่เก็บแล้วก็ไม่กินค่ะ เพราะว่าถ้าผิดพลาดเมื่อไหร่มันหมายถึงชีวิตไม่คุ้มกันเลยนะคะเพื่อนๆ ยังไงก็ฝากดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้วรุตาก็ต้องสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปก่อนนะคะ ผักบุ้งฝรั่ง